กำลังย้ายวงบ่อนะคะ ดูดิ ไม่มีสิ่งใดที่ว่าเราทำไม่ได้ถ้าเราอยากทำนะคะ เนี่ย จะย้ายมันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนพริกเราก็ถอนออกมาเรียบร้อย นะคะ แล้วก็จะเอา แล้วก็จะกิ้งวงบ่อมา ไปตรงนี้นะคะ ส่วนนั่นเราก็จะได้ขยายข้อไก่ นะคะ อ่าขอ เวลาทำ แล้วก็จะเอาดินในนี้ไปใส่ในวงบ่อนู้นไว้นะฮะ กิ้งบ่อมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ ไม่มีมือกล้องนะคะ เลยไม่ได้เห็นตอนกิ้งนะคะ อ่าเดี๋ยวก็ย้ายมา เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราเอาเอาพริกลง รดน้ำปลูกเหมือนเดิมนะคะ อ่า ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ หัว <laughs> หัวคิดอยากทำนะ แต่ว่าอันนี้จะหลุดลุ่ยออกไปตอนที่เรา ดึงนะคะทำคนเดียวนะคะทำเองนะคะ นี่ก็ดินที่อยู่เนาะเดี๋ยวเราก็จะ อ่าขนดินในเนี้ย ไปใส่ในวงบ่อแล้วก็เราก็จะใส่อ่ามูลสัตว์เข้าไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็เอา เอาพริกปลูกนะคะเนาะน้ำรดเราเอาพริกปลูกนะคะ ไม่ยุ่งไม่ยากนะคะ ก็ทำเองนะคะความคิดเอง ทำเองเพื่อ ทำไมเราถึงย้ายวงบ่อนะคะ อ่านี่ก็คอกไก่นะไก่เยอะนะคะ เยอะออกเยอะขึ้นมาแล้วเราก็เลยจะขยายคอกไก่ตรงนี้นะคะทุกคน ขยายมานี่นะคะ เนาะ แล้วตอนตอนเราขุดเราก็เจออึ่งนะคะทุกคนเจออึ่งสองตัว อึ่งน่ารักมากค่ะทุกคน นี่อึ่งน้อยนะเนี่ย เอ้านี่นี่นี่เอ้ยอึ่งน้อย อึ่งน้อยนะไม่ใช่อึ่งใหญ่หรอก นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ เนาะ ก็ขอทำคลิปส่งงานพี่อยู่นะคะ แล้วก็จะปล่อยมาไหนดินก็แห้งทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก็จะรดน้ำนะคะอ่า นี่พริกไม่รู้อะไรกินนะเหี่ยวหมดละ ก็สงสัยว่าอะไรมากินพริกนะคะเหี่ยวหมดละพริกกระดาษนะเดี๋ยวก็จะค่อยรดน้ำนะคะ เนาะขอเวลาเดี๋ยวแป๊บนึงอีก พักเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขนดินให้ให้เสร็จก่อนนะคะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เรา คลุกมูลสัตว์มูลขี้ไก่ มูลไก่ <laughs> นะคะใส่กับดินของเราเพราะว่าดินของเรามันไม่งามเลยนะคะ นะคะเราก็ คลุก ให้เข้ากันนะคะคลุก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 ให้เข้ากันแล้วก็เราก็ไปเอาดินมาใส่อีกนะคะเพราะว่าดินยัง ขนไม่หมดนะคะมูลสัตว์ที่เราซื้อมานะคะกระสอบละ อ่าเท่าไหร่ อ่ายี่สิบห้าสามสิบนี่แหละค่ะลืมละลืมราคาละ นะ ไม่ใช่ลืมราคาหรอก เราไม่ได้เป็นคนซื้อแฮ่ ที่รักซื้อมา ที่รักซื้อมาเราได้จำไม่ได้ เราได้ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่จำไม่ได้ เฮ้ยไหนไป นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะคะ คนค่ะ เราก็เอาฟางมาใส่นะคะ เพื่อเรารดน้ำเราจะได้อมชุ่มชื้นไว้ ฟางรองก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ดินอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงจะได้ปลูกนะคะ เอาเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะเราก็เอาไม้ค้ำไว้กันล้มนะคะ ไม้ที่ใส่อยู่นี่ก็คือว่าป้องกันไม่ให้ไก่เขี่ยนั่นเองในนี่มีต้นมะนาวด้วยนะคะทุกคนนี่ไง นะคะ คือคลิปนี้ก็ นำเสนอ หรือว่า ส่งงานก็ได้นะคะแบ่งปันนะคะเนาะ นี่คือวิธีย้ายวงบ่อนะคะว่า เราย้ายด้วยตนเองได้ไม่ง้อผู้ชายนะคะเราทำเองได้ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ก็คือว่า ที่แรกอ่ะเราก็ต้องเอา ยาลดยาลดน้ำนะคะทุกคน ขุดก่อนนะขุดเอาเอาเอาต้นพริกออกมาก่อนนะคะให้เป็นเปียงดินติดมาด้วยเยอะๆเลยนะคะถ้าเรารดน้ำนี่ไม่ได้นะดินจะไม่ติดเกาะติดนะคะต้นพริกก็จะเหี่ยวนะคะขุดออกมาก่อนขุดออกมาก่อนต้นพริกต้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกไว้นะคะออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เราค่อยๆค่อยขนดินนะคะขนขนดินออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนดินมามาไว้ตรงที่เราจะเอาวงบ่อมาวางนะคะมากองกองไว้อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็คลุกกับปุ๋ยกับอะไรเลยก็ได้เราไม่คลุกก็แล้วแต่เรานะถ้าดินเราดีเนาะ และทีนี้จากนั้นแล้วเราขน ขนดินมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เราก็งัดเอาวงบ่อนะเอาจอบเอาเสียมงัดพื้นพื้นวงบ่อนะคะงัดงัดขึ้นงัดขึ้นแล้วก็เราก็ ให้เขาตั้งให้เขาให้เขานอนนะฮะพอเขานอนเรียบร้อยแล้วเราก็กลิ้งมาต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ถ่ายให้เห็นตอนงัดตอนกลิ้งนะคะเพราะว่า ไม่มีมือกล้องนะคะทำเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยต้นต้นพริกแบบนี้แหละนะคะ ต้นพริกแบบนี้แหละเหี่ยวหมดละยังไม่ทันได้รดน้ำตรงนี้เลยนะคะนี่เมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนาะ แล้วก็ทำเพื่อจะได้ให้ให้พื้นที่ตรงนี้กว้างจะได้ทำอ่าขยายคอกไก่ออกมานี่นะคะอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ เอาเป็นบ้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยฝากด้วยนะคะเราผู้หญิงเราก็ทำได้นะคะวิธีนี้ทำไม่ยากเลยไม่ได้ใช้แรงกินแรงอะไรเลยนะคะดินเราก็ค่อยๆขนมาที่นิดที่น้อยนะคะสุดท้ายก็เสร็จนะคะ นี่นะคะแต่ถ้าอยากให้ดีนะคะก็คือเราจะตัดอันนี้ออกก็ได้นะ พริกพริกนี่เราตัดกิ่ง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 เอาแบบว่าตัดแต่งนะให้เขาแตกออกมาใหม่ ก็ดีนะคะไม่ตัดก็ได้แล้วแต่เรานะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะคะให้กำลังใจหรรษาบ้านนาชาแนลนะคะขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า